สำหรับคลิปนี้นะครับจะนำวิธีการถอดยางอะไหล่นะครับของ FORD RANGER รุ่น Next Gen นะครับมาให้ดูนะครับว่า จุดที่เราจะถอดยางอะไหล่อยู่ตรงไหน แล้วก็ชิ้นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ถอดเนี่ยเก็บไว้ตรงส่วนไหนของรถนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาใช้ FORD RANGER นะครับเผื่อยังไม่รู้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวไปดูกันครับว่า ทำยังไงบ้างนะครับ สำหรับรุ่นที่ผมเอามาถอดให้ดูวันนี้นะครับเป็น FORD RANGER Next Gen นะครับเป็นรุ่น Open Cab นะครับ ยางอะไหล่ก็จะอยู่ด้านท้ายแบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็ จุดที่เราจะเสียบเข้าไปก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะมีกรวย อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็มีสลิงยึดตรงกลางเนี่ย2เส้นนะครับ แล้วตรงใต้ล้อก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่ใช้ถอดกันว่าอยู่ตรงไหนของรถนะครับ สำหรับรุ่นนะครับ Cab นะครับ Open Cab เนี่ย อุปกรณ์ที่ใช้ถอดยางอะไหล่เนี่ยจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายของคนขับนะฮะซึ่งอยู่ด้านหลัง ตัวแคปนะครับนี่จะอยู่ในกล่องนี้นะฮะเราก็หมุนตรงนี้นะเปิดยกขึ้นมานะครับ แล้วก็ ปิดเอาตัวนี้ออกมานะครับ อันนี้ผมคลายไว้แล้วนะฮะก็จะบิดได้หน่อยง่ายหน่อยนะครับ แต่ว่า เดิมๆเนี่ยมันจะล็อกไว้แน่นเลยนะครับนี่ยกออกมา ตรงนี้จะเป็น แม่แรงนะครับ อันนี้จะเป็นแม่แรงนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเหล็กนะครับที่ สำหรับขัน ล้อยางอะไหล่แล้วก็ขันแม่แรง ยกขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปด้านหลังกันครับ อันนี้สำหรับอุปกรณ์สำหรับ ถอดยางอะไหล่แล้วก็แม่แรงสำหรับยกรถขึ้นเพื่อไขล้อออกนะครับทีนี้เราไปดูในรุ่นนะครับ4ประตูนะครับ ว่าอุปกรณ์เนี่ยอยู่ตรงจุดไหนนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น4ประตูนะครับ ถ้าเป็น4ประตูเนี่ย ตรงเบาะหลังเนี่ยถ้าเราดึงสลักตรงเบาะตรงนี้ออกนะครับนี่ ตัวแม่แรงนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ บิดตรงนี้นะฮะบิดตรงนี้นะฮะทวนเข็มนาฬิกาเพื่อขันออกนะครับ แต่ว่า อุปกรณ์สำหรับ ไขนะฮะที่เป็นเหล็ก ทั้ง4ชิ้นเนี่ย จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะซึ่งอยู่ฝั่ง ด้านซ้ายของคนขับนะฮะก็คืออันนี้ครับ จะอยู่กันถ้า4ประตูเนี่ยอุปกรณ์มันจะอยู่คนละฝั่งกันนะครับ แต่ถ้าเป็นแคปเนี่ยมันจะอยู่ในกล่องแล้วก็ฝั่งเดียวกันเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการขันและก็อุปกรณ์ที่ได้มาในรถนะครับ อันนี้นะครับ ในซองนี้นะครับจะมีเหล็กด้วยกันทั้งหมดนะครับ4ชิ้นด้วยกันนะครับ อันนี้นะครับตัวขัน ล้อยางอะไหล่นะครับ แล้วก็ เหล็กชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ เหล็กที่ให้มาจะมีทั้งหมด4ชิ้นแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยที่มาติดรถนะครับ4ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อแล้วก็วิธีไขกันครับ และนี่ก็เป็นเหล็ก ที่ขันยางไขยางอะไหล่นะครับ ทั้ง4ชิ้นนะครับ แต่ว่าชิ้นที่เราจะไข ด้านหลังเนี่ยเราจะใช้แค่นี่ฮะเราจะใช้แค่หลักๆเลยนะครับ เราจะใช้แค่ นี่2ท่อนนี่นะครับ2ท่อนนี้นะครับ นี่ไป2ท่อนนี้นะครับ2ท่อนนี้นะครับ ท่อนที่เป็นหัวแบบเนี้ย ไม่ได้ใช้ไขยางอะไหล่ตัวนี้เอาไว้ไข แม่แรงยกขึ้นนะครับ ให้สังเกตหัวตรงนี้นะครับนี่ เรานำใส่เข้าไปแบบนี้ครับ นี่ฮะปึ๊บล็อกเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ หันหัวนี้นะครับจุดนี้ นะครับหัวที่เป็นแบบนี้นะครับ สอดเข้าไปนะครับ จุด ด้านหลังตรงนี้นะครับที่เป็นรูแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ตรงรูเนี้ยครับ พอเป็นรุ่น Next Gen ปัจจุบันเนี่ย การเสียบเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบตรงแล้วนะครับมันเป็นเฉียงนะครับเฉียงเราจะมองเห็นกลวยสีขาวเนี่ยให้เราเสียบตัวนี้ครับเข้าไปในกลวยสีขาวเลยนะครับ อันนี้นะครับ หลังจากเสียบไปแล้วนะครับ เราใช้ก้านนี้ฮะ นี่ก้านนี้นะฮะ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงท้ายนะครับแล้วหมุน ทวนเข็มนาฬิกาครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะฮะอันนี้หมุนไปเรื่อยนะครับ จน ล้อยางครับ แตะพื้นเลย นี่ครับ หมุนไปเรื่อยๆหาองศาตามที่เราถนัดได้เลยนะฮะเราถนัดหมุนแบบไหนก็ตามสะดวกได้เลยครับ ก็หมุนไปเรื่อยครับจนล้อเนี่ย แตะพื้นไปเลยแล้วก็ ตัวสลิงหย่อนเลยนะครับ นี่ฮะ จะสังเกตว่าตัวสลิงเนี่ยหย่อนแล้วแต่ว่าเรายังขันให้มันหย่อนไปอีกนะครับ ให้หย่อนไปสุดเลยนะครับ ไปสุดเลย นะครับ แล้วก็เอาออกนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยฮะเราขันจนสุดแล้วเราก็ขันจนสลิงเนี่ย หย่อนไปแล้วนะครับพอหย่อนไปแล้วเนี่ยฮะให้เราดึงตัวเหล็กเนี่ยครับ ตัวเหล็กเนี่ย เพราะตัวเนี้ยมันคานกันอยู่ มันคานอยู่นะฮะเราก็ดึงออกมาเป็นแนวเฉียงแบบนี้ เพื่อให้มันออกจาก วงล้อได้แล้วเราก็เอานำล้อยางอะไหล่เนี่ย ไปเปลี่ยน กับล้ออื่นนะครับ สลิงก็จะเป็นแบบนี้สลิงจะมี2เส้นอย่างนี้นะฮะแล้วตัวนี้จุดนี้ก็จะเป็นตัวลูกรอกนะฮะ มองเห็นไหมเอ่ย นะฮะเป็นลูกรอกแล้วตรงนี้นะครับจุดนี้ก็จะเป็นกลวยเนี่ยฮะเป็นกลวยที่เหล็กเสียบ เข้าไปเมื่อกี้นะฮะเสียบจากรูนี้นะครับแล้วก็ ผ่านเข้าไปในกลวยตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดที่ ขันหัวที่ใช้ขันต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะ เสียบเข้าไป ด้านหลังตัวนี้แล้วก็เสียบไปเข้าไปตรงกลวยสีขาวนะครับ แล้วก็ ขันลงนะครับจนสุดเลยแล้วก็จนสลิงเนี่ยหย่อนเพื่อให้ดึงตัวนี้ออกมาได้นะครับ หลังจากเรา ขันยางอะไหล่ออกแล้วนะครับนี่ฮะต่อมานะครับสำหรับ แม่แรงนะครับที่จะยกขึ้นรถนะฮะนี่ฮะ ก็ ตัวฐานที่เป็นฐานใหญ่เนี่ยเราจะวางกับพื้นนะครับส่วนตัวฝั่งที่เล็กกว่าพวกนี้เราจะไปใช้ดันรถขึ้นนะครับ แล้วก็จุดที่หมุนดันขึ้นจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้นะครับโดยการใช้ตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นมีเดือยผมมาแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ตัวนี้เสียบเข้าไปด้านนี้นะครับนี่ แล้วก็เหล็กที่ให้มาทุกชิ้นเนี่ยมันก็จะต่อได้ยาวนะครับ นี่ต่อได้ยาวนะครับ เวลาเราดันเข้าไปลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ โดยใช้ตัวนี้นะครับตัวที่เป็นทั้งตัวบล็อกถอด น็อตล้อนะครับ แล้วก็เสียบไว้ตรงท้ายอย่างนี้นะครับแล้วขันนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาเป็นการยกขึ้นนะครับแล้วก็ทวนเข็มนาฬิกาเป็นการเอาแม่แรงลงนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเบื้องต้นนะครับสำหรับ ถอด ล้อ ยางอะไหล่ของ FORD Ranger Next Gen นะครับท่านใดสงสัยหรืออยากรู้ในจุดอื่นนะครับก็สามารถ เม้นสอบถามผมไว้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ